ในตอนนี้เราก็มีสูตรสองสูตรนะครับที่เราจะ ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับในการคำนวณเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบที่มีความเร่งคงตัว สูตรหนึ่งก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่บอกความเร็วของเรา ถ้าเกิดเรารู้ความเร็วต้น แล้วก็รู้ ความเร่ง แล้วก็รู้เวลานะครับ อีกสูตรหนึ่งที่เราพิสูจน์ในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือการกระจัดนะครับสำหรับกรณีที่มีความเร่ง ก็จะเท่ากับ ut บวกกับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง นะครับ ลองใช้สูตรนี้ในการคำนวณตัวอย่างง่ายๆดูนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่า เรามีวัตถุ ที่อยู่บน เส้นตรงนะครับ เป็นการเคลื่อนที่ แนวตรงเหมือนเดิม แล้วเราบอกว่าวัตถุ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมขอวาดข้างล่างใต้เส้นละกัน อันนี้ที่เวลา t เท่ากับศูนย์ นะวัตถุ อยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งเมตร สมมติว่าเราบอกว่าที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ย วัตถุตัวนี้ มีความเร็วต้น เท่ากับสามเมตรต่อวินาที เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีความเร่งด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้มีความเร็วเท่ากับสามตลอดไปนะครับ มีการวิ่งเร็วขึ้น โดยที่ มีความเร่งเท่ากับ อ่าเป็นเลขสามเหมือนกันก็ได้นะครับสามเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ก็คือทุกๆวินาทีเนี่ยความเร็วของเจ้าวัตถุก้อนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นสามเมตรต่อวินาที นะครับที่เวลา t เท่ากับศูนย์เท่ากับสามเวลา t เท่ากับหนึ่งวินาทีก็จะกลายเป็นหกนะครับก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะคำถามก็คือ ที่เวลานะครับ ที่เวลา t เท่ากับสองวินาทีเนี่ย ตำแหน่ง ของเจ้าตัวนี้ อยู่ที่ไหน นะครับอยู่ที่ไหน อันนี้ที่เขียนว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู จุดสำคัญอันนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มต้นที่ตำแหน่งเริ่มต้นที่เท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีนะครับสูตรอันนี้เป็นตัวบอกการกระจัดนะครับ การกระจัดเนี่ยคือ xf ลบ xi นะครับ อลองคิดการกระจัดดูก่อนเดี๋ยวได้ x เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองนะครับก็แทนตัวเลขที่เรามีจากโจทย์ก็คือสามเมตรต่อวินาทีนะครับ ที่เวลา t เท่ากับสอง ก็คูณด้วยสอง บวกกับหนึ่งส่วนสอง คูณกับความเร่งก็คือสาม เวลากำลังสองนะครับ เวลาเท่ากับสอง วินาทีคูณกับสอง ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ สี่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราลองคิดดูก็จะเท่ากับหก บวกกับอันนี้สี่ สาม สิบสองหารสองก็เท่ากับหก เท่ากับสิบสอง เมตร การกระจัดเท่ากับสิบสองเมตร อันนี้เราตอบตำแหน่งเท่ากับสิบสองเมตรเลยไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าการกระจัดของเราเนี่ย delta x การกระจัดเนี่ย เท่ากับ xf ลบ xi นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งสุดท้ายของเราเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดที่ บางครั้งเราจะลืมนะครับว่าการกระจัดกับตำแหน่งเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ตำแหน่ง xf เนี่ยมันคือ xi ตำแหน่งเริ่มต้นบวกกับการกระจัด สำหรับกรณีของเราเนี่ยตำแหน่งเริ่มต้นคือหนึ่งเมตร บวกกับการกระจัดสิบสองเมตร เพราะฉะนั้นตำแหน่งสุดท้ายคือสิบสาม เมตร นะครับ อันนี้ก็คือ ที่เวลา t เท่ากับสองเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยคือตำแหน่งที่ x เท่ากับสิบสามเมตร xf เท่ากับสิบสามเมตร ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้สูตรแบบง่ายๆครับผม ในตอนนี้นะครับเราจะย้อนกลับมาดูสองสูตรนี้ ซึ่งก็คือสูตรที่ บอกความเร็วนะครับ เมื่อเรารู้ความเร่งกับความเร็วเริ่มต้นนะครับ แล้วก็บอกการกระจัด สองสมการนี้จริงๆเราสามารถ ใช้กำจัดตัวแปร เวลาให้มันทิ้งไปได้นะครับ เราก็จะได้สูตรใหม่ออกมา อันนี้ก็จะ ทำให้ดูนะครับ จากสมการอันแรกเนี่ยเราสามารถเขียน แค่ย้ายข้างเฉยๆนะฮะ ว่าเวลา t เนี่ย มันเท่ากับ v ลบ u หารด้วย a นะครับ แค่ย้ายข้าง สมการบนเฉยๆนะครับ พอเราได้เวลาปุ๊บนะฮะเราสามารถเอาเวลาเนี่ยมาแทนในสมการที่สองได้ นะครับ ก็ลองทำดูก็จะได้ delta x เท่ากับ u คูณกับ t นะครับ t คือ v ลบ u หารด้วย a เทอมที่สองคือบวก หนึ่งส่วนสอง a t กำลังสองนะครับ ก็คือ v ลบ u หารด้วย a ยกกำลังสอง อันนี้เราก็ลอง คูณกระจายดูนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะทำอย่างนั้นเนี่ย เพื่อให้สมการมันดูง่ายขึ้นนะครับ เราอาจจะเอาตัว a เนี่ยนะครับ คูณทั้งสมการเลยนะครับ หรือไม่พูดอีกแง่หนึ่งก็คือเอา a ย้ายข้างมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ a delta x เท่ากับอันนี้ uv ลบ u กำลังสองนะครับ คูณกระจายออกมา อันนี้มีหนึ่งส่วนสอง a หารด้วย a กำลังสองนะครับ เพราะนั้น a ตัวหนึ่งตัดไป พอข้างล่างเหลือ a ตัวเดียวย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็หาย นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มี a เหลืออยู่ ก็จะเหลือ หนึ่งส่วนสอง ส่วนตรงนี้ก็เป็น v กำลังสองลบสอง uv บวกกับ u กำลังสอง นะครับได้อย่างนี้ออกมา ก็คูณกระจายต่อไป นะครับหนึ่งส่วนสองก็เป็นบวก v กำลังสองส่วนสอง ลบสองตรงนี้ตัดกันก็เป็นสอง สองตรงนี้หายนะครับ ก็เหลือแค่ uv แล้วก็บวกกับ u กำลังสอง ส่วนสอง เราก็จะเห็นว่า ตัวนี้ตัดกับตัวนี้ นะครับ uv กับ vu ก็คือตัวเดียวกัน ส่วนนี้เป็นลบ u กำลังสองอันนี้บวก u กำลังสองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ v กำลังสอง อันนี้เขียนผิดนะครับ อันนี้เป็นเลขสอง v กำลังสองส่วนสอง บวก u กำลังสองลบ u กำลังบวก u กำลังสองส่วนสองลบ u กำลังสองก็จะเท่ากับลบ u กำลังสองส่วนสอง นะครับเท่ากับ a คูณกับ delta x นะครับ ก็สามารถจัดรูปสมการให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ด้วยการย้ายเลขสองไปแล้วก็ย้าย u กำลังสองไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสอง บวกกับสอง a คูณกับ delta x นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ที่เราจะเจอบ่อยนะครับ ในบทต่อไปแล้วก็จะกลับมาคุยกับ สูตรนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเกี่ยวกับ พลังงานอะไรอย่างนี้ยังไงนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย เรามีอยู่สามสูตรที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับ ก็คือสูตรข้างบน สูตรอันที่สองอันนี้ใช้หาการกระจัดนะครับ สองสูตรนี้เนี่ยจะใช้กรณีที่เรารู้ว่าเวลาคือค่าเท่าไหร่ หรือว่าเป็นการ ต้องการแก้หาเวลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้สองสูตรนี้ ส่วนในนี้เราจะจะเห็นว่ามันไม่มีตัวแปรของเวลาอยู่ เพราะนั้นในคำถามหรือว่าโจทย์ข้อที่ไม่ต้องการรู้เวลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ ครับ